รัฐวัฒน์จัดให้
อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวค่ะ
แนะนำตัวสักหน่อย
ม่อนธนัชชัยครับผม รับบทเป็นนาเพงเลยไหมครับ รับบทเป็นนาเพงครับ
ได้เลยครับ
สวัสดีครับริวครับ รับบทเป็นหมอวุฒิครับ
สวัสดีครับวินนี่ครับรับบทเป็นลาวาครับ
สวัสดีครับ สตังค์ครับ ผมรับบทเป็นเวฟ แล้วก็เจ้าชายดาวินครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับนิวไตครับรับบทเป็นตั้มครับ
สวัสดีค่ะ mintthisharr ค่ะ รับบทเป็นกระแตค่ะ
ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงแล้ว อี พี แรกของเราเป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้น ใช่ครับ ก็อ่าเป็น first อี พี ครั้งแรกของพวกเราด้วย ใช่ครับผม <laughs> เอามีใครจะเสริมอะไรไหมฮะ
จริงๆรู้สึกรู้สึกดีใจที่ที่จะได้ดูตอนแรกไปพร้อมๆ กับแฟนคลับด้วยอะไรเงี้ยครับใช่เพราะว่าน้องๆทุกคนหรือว่าส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ตั้งใจทำงานกับเรื่องนี้มากอะไรเงี้ยครับก็ก็ดีใจมากๆที่จะได้มานั่งดูแบบว่า first อี พี ด้วยกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาอะไรเงี้ยครับ
ถ้างั้นเราพูดถึงเรื่องกันสักนิดนึงก่อน
ครับ
เริ่มจากเนี้ยน้องชายของเรากับน้องลาวายังไงบ้างครับ
ครับอ่ะเดี๋ยว
จะเป็นยังไง
เอาเรื่องย่อไหมเรื่องย่อ
ครับ
ครับผมเรื่องย่อ นี่
ไม่ตบด้วย ไม่ตบด้วย
ครับก็เรื่องย่อนะครับก็เริ่มเริ่มจากลาวาครับผมก็อ่าเป็นเด็กที่นิสัยไม่ดีสำหรับแม่แล้วกันแม่ก็เลยเนี่ยส่งไปที่เกาะครับเพื่อให้ไปดัดนิสัยกับน้าพิง
ใช่
ครับแล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยเจ้าชายดาวินครับก็มีอารมณ์สุนทรีครับผมก็มาเที่ยวที่ไทยพอดี แต่ว่าเกิดเหตุการณ์เนี่ยที่ทำให้เขาต้องไปนอนเกยตื้นอยู่ แล้วก็เกิดเป็นเรื่องราวทั้งหมดขึ้นมาครับผม
เดี๋ยวนะเราเล่นเป็นเราอ่ะ
ฮะผมเป็นเวฟฮะ
เออเราเราเรา
อ่าไม่เขาเสนอจะเล่าไง
อ่าเรื่องย่อครับเรื่องย่อ
ครับ ให้อ่ะให้เราอ่ะพูดว่าอะไรนะ ให้พูดถึง
เออพูดถึง
อ่ะก็คือคือเราอ่ะอ่าหลังจากที่เราโดนส่งมาอยู่ที่เกาะใช่ไหมไปทำงานอยู่กับน้าเราก็วันหนึ่งเราก็มีคนคนหนึ่งเขาโดนซัดมากับคลื่น ซึ่งก็คือ
โดนคลื่นซัด
เออโดนคลื่นซัดโดนโดนโดนคลื่นซัดมามาเกยตื้นอยู่ เราก็เห็นเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วยชีวิตเขาไว้ครับ
อ่าเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องหน้าผมอาจจะปูดข้างนึงก็ได้ เราเล่นเราเล่นครับ ครับ
อ่ะแล้วเราช่วยชีวิตเขาไว้อ่าเราเรื่องราวมันก็จะดำเนินต่อไปที่มีหมอเป็นคนช่วยชีวิตเขาด้วย ซึ่งก็คืออ่ะคุณหมอว่าไง
ครับก็ <coughs> เราเรามาช่วยชีวิตเขาต่อจากที่ลาวาเนี่ยเป็นคนพามาส่งที่โรงพยาบาลครับ
แล้วก็ลาวากับตั้มพา
อ่าใช่ลาวากับตั้มพาพามาส่งที่โรงพยาบาลครับแล้วเราก็ได้เออรับรู้ว่าเขาเนี่ยมีอาการความจำเสื่อมเป็นชั่วขณะแล้วกันครับ หรือว่าชื่อชื่ออะไรนะครับ
โอ้โหส่งมาอย่างนี้
คุณจำได้คุณจำได้นี่
เออ dissociative amnesia
นี่เนี่ยดูเพื่อนผมอ่าครับ แล้วก็ก็จะมีเส้นเรื่องอีกเส้นเรื่องไปครับ ก็คือความรักของคุณหมอกับนายหัวครับ ซึ่งเป็นความรักที่ ยัง <coughs> ไงครับ ส่งต่อได้เลย
เหมือนส่งไม้ต่อๆกันไปเรื่อยๆ
อ่า
เออ
ก็เป็นความรักในแนวผู้ใหญ่ที่เราอยาก represent ความความรักของ แอล จี บี ที คิว นะครับที่ที่รู้สึกว่าปัจจุบันเนี้ยมันถูกเป็นที่ยอมรับแล้ว แต่ว่าในบางพื้นที่หรือว่าบางชุมชนเนี่ยอาจจะไม่ได้ยอมรับขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับเราก็จะมาส่งต่อเรื่องของเราให้ให้ทุกคนได้ดูกันว่าแบบเออจะเป็นยังไงต่อจะได้แบบลงเอยกันดีไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่าแล้วก็
ประมาณนั้นครับ
ในขณะเดียวกันครับที่ผม
อ่า
ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยก็จะมีมีนี่อ่ะยังไง
ต้องเรียกว่าสวยที่สุดในโรงพยาบาลหรือเปล่าครับ
ครับ
ถูกต้อง
ใช่ค่ะสวยที่สุดในเรื่องนี้แล้วกันเพราะว่าหนูเป็นผู้หญิงคนในเรื่องนี้ก็จะเป็นพยาบาลนะคะทำงานกับหมอวุฒิ
อ่า
แล้วก็เหมือนกับว่าก็จะเป็นคนที่สร้างความสนุกสนานแล้วก็ความสดใสให้กับเรื่องนี้ค่ะแล้วก็จะมีตั้มด้วยค่ะตั้มก็จะเป็นคนที่คอยคอยจีบกระแตอะไรแบบนี้
อืม
ก็จะเป็นคู่คู่เราก็จะเป็นคู่ที่สร้างความสนุกสนานให้กับเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ
อ่ะคุณก็ส่งต่อให้นิวพูดหน่อยครับ
กำลังจะส่งต่อ
อ่ายังไงยังไงครับตั้มตั้ม
ต้องพูดอะไรเพราะกระแตพูดหมดแล้ว จริง
อ่ะตั้มหลักๆอ่ะคือ
รอดูในเรื่อง
เราดูดีกว่า
เออตั้มนี่เขาเป็นพี่ train พี่ที่มา train ให้ลาวานี่เพราะว่าลาวาถูกส่งไปที่เกาะนี่
ใช่ครับอันนี้คือลาวาเป็นเด็กผมแล้วกันในเกาะ
เออ
ไม่ใช่เด็กเกาะแต่เป็นเด็กตั้ม
เป็นเพื่อนสนิทกันเพื่อนสนิทกัน
ครับ
อ่าแล้วแบบนี้คือบรรยากาศในกองเป็นไงวะมีการ
หมายถึงแดดหรือว่าอะไรฮะ
อ่ะแดดก็ได้ครับแล้วก็มาถ่ายกันถึงทะเลกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ครับก็อ่ะเอาบรรยากาศ
อ้าว
บอกหน่อยครับ
บอกหน่อยบอกหน่อยนิดนึง
ครับ ก็บรรยากาศในกองครับก็ก็อย่างที่ทุกคนเห็นคือคือด้วยพอทุกคนทำงานร่วมกันนะครับก็จะมีหลายๆซีนที่เข้าด้วยกันแล้วรู้สึกว่าเออมันมันสนุกครับ แล้วก็ยิ่งเหมือนว่าเราทำงานด้วยกันเยอะๆยิ่งถ่ายด้วยกันเยอะๆครับมันมันรู้สึกอบอุ่นเนาะแล้วผมว่ารู้สึกว่ามวลมวลรวมของเรื่องเนี้ยครับมันได้ความอบอุ่น แล้วก็ได้ความแบบว่าความเป็นครอบครัวเนาะใช่ครับ
ใช่ผมว่าจริง ๆ แล้วมันมันดีตรงที่ว่าเราได้ไปใช้เวลาอยู่ร่วมกันในทะเลแบบเยอะอะไรเงี้ยครับแบบว่าไปไปหลายวันแล้วก็แบบกลับมาอยู่นี่แค่วันเดียวแล้วก็ไปเจอกันอีก สามสี่ วันอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
พอมันได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันแบบนานมากๆ มันทำให้สนิทกันมากขึ้น แล้วด้วยด้วยมูดเรื่องมันเป็นแนวแบบความอบอุ่น เป็นครอบครัวอยู่แล้วมันเลยแบบเออตรงกับโจทย์แล้วยิ่งเราสนิทกันมากขึ้นมันก็เล่นออกมาได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ใช่
แต่ในเรื่องนี้เหมือนรวมตัวจี๊ดเหมือนกัน
ครับ จี๊ดยังไงครับ คนนะครับไม่ใช่ส้ม
นั่นแหละเนี่ย
ส้มอย่างเงี้ยแหละแต่ส้มก็น่าจะหมดตลาดอยู่นะ
อะไรนะครับ
ส้มก็เกือบหมดตลาดไทยอยู่นะตรงเนี้ย
เดี๋ยวต้องรอดูก่อน
วินนี่วินนี่วินนี่ชอบส้ม
ครับ
เป็นยังไงในกองเพราะว่ากองน่าจะปวดอยู่พอสมควร
คือในกองทุกคน
เออแค่ดูแค่ห้าคนก็
ไม่เอาจริงตั้งใจทำงานทุกคนตั้งใจทำงานทำงานหนักเลยแหละ
ใช่
จริง
ใครหนักสุด
นีโอหนักสุดเลย นีโอนี่ตัวแบกเลยพูดตรง
เออยังไงล่ะนีโอ
คือถ้าไม่มีนีโอนี่คือพวกผมไม่ได้มาถึงทุกวันเนี้ย
ใช่ครับ
ไม่มีส้มแน่งานเนี้ย
ไม่น่าเกี่ยวกับผมนะครับ
อ่ะคือมันก็บรรยากาศโดยรวมก็สนุกครับ ก็ทุกอ่า
ครับ
part ทำงานทุกคนก็ตั้งใจทำงาน แต่ว่า part ที่แบบเวลา chill เราก็ทุกคนก็คุยกัน
อืม
ก็แซวกันสนุกดีครับ
ครับผม
อืม
มีทายาทพี่ม่อนไหมคะ ในกองนี้
ทายาทหมายถึงอะไรครับ
ความแสบ
อ๋อ ผมผมเบาลงแล้วครับ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นน้องๆแทนแล้วฮะ
ใครใครแสบสุดคะ
น่าจะเป็นนีโออยู่ดีครับผม
เอาเอาความจริงเอาความจริงบ้างแหม
ไม่แสบของผมคือหมายถึงว่าสร้างสีสันให้กองไงทำให้ทุกคนสนุกอะไรอย่างเงี้ย
โอเคโอเค
ในกองนี้คุณมีสีสันขนาดนั้นเลยเหรอคะ
คอยหยอกคอยแย่คนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็แดงเลยนะครับ
ทำไมวันนี้ทำไมวันนี้เธอเรียบร้อยมากเลย
อะไรนะครับ
ไม่คือวันนี้แอร์หนาวครับ เพื่อนเพื่อนผมใส่เสื้อกล้ามมาด้านใน
ใช่ครับรอหนาวมากเลยเนี่ย
ยืนตรงนั้นหนาวมากไหม
ครับใช้ได้อยู่ครับ
นิดหน่อยเนาะ
อย่างแบบว่าไปถ่ายทะเล
ครับ
ภาพมันเป็นยังไงบ้าง
ภาพไปถ่ายทะเลภาพก็เป็นทะเลครับ
ไม่ใช่ค่ะสวยไหมคะ
เราเล่นครับสวยครับสวยครับก็
หรือจะเห็นกันเกยตื้น
อะไรนะครับ
หรือจะเห็นกันเกยเกยตื้น
ไม่เราเห็นเราเห็นเยอะเลยก็เดี๋ยวรอดูภาพเรื่องนี้ได้เลยก็ไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะรู้สึกว่าที่เราทุ่มเทกันไปเนาะคืออคือเรื่องนี้มันอาจจะต่างจากเรื่องอื่นด้วยด้วยที่ว่าเราไปอยู่ที่นั่นมานานมากๆแล้วก็ด้วยอ่าแทบจะ
ม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเรื่องเลยครับมันเกิดขึ้นที่ทะเลหมดเลยครับ ก็เดี๋ยวรอดูภาพสวยๆ แล้วก็เนาะภาพที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ mood mood มันดีมากนะ
อ่าใช่เพราะว่าจริงๆอะ
local มากครับ
มัน real มากเพราะว่าในซีนโรงพยาบาลก็ยังไม่ได้ถ่ายหรอกยังถ่ายอยู่ตรงทะเลตรงนั้นเลย
อ่า ใช่
ใช่ครับ คือทุกอย่างมันจะ real มาก
เชื่อมือพี่โจได้เลย
ถูกต้องครับ
เรื่องภาพเรื่องอะไรเงี้ย
ได้เห็น
แน่นอน
คือพี่โจเขาทำภาพสวยอยู่แล้วครับแต่ยิ่งแบบอยู่ทะเลอะไรอย่างเงี้ยด้วยการเฉดสีกันอะไร ผมว่าได้ดูในตัวอย่าง ก็รู้สึกว่าชอบแล้วครับ
ครับผม
ครับ
อย่างในเรื่องนี้แฟนๆจะได้เห็นอะไรบ้าง นอกจากว่าภาพสวยแล้ว
นอกจาก
ได้เห็นวินนี่สตางค์หวานไหมคะ
เราเห็นแน่นอนครับผม
เออ
ไม่เห็นหรอก
หวานกว่าในคอนเสิร์ตไหมคะ
อะไรนะครับโอ้โห
หวานกว่าในคอนเสิร์ต
คอนคอนเสิร์ตนี่น่าจะน้องๆหมดเลยฮะเดี๋ยวไปรอดูในเรื่องครับเดี๋ยวรอดูในเรื่อง
อันนี้หวานแต่ อี พี นี้เลยไหมคะ
ไอ้นะครับ
จะหวานใน อี พี นี้เลยไหม
เดี๋ยวรอดูพร้อมกันได้เลย
ไม่แต่ อี พี แรก ๆ เราอาจจะมี conflict กันก่อนไม่เรายังไม่ได้หวานอี
อ่า
พี แรก
ต้องรอช่วงเจ้าชายมาเกยตื้นก่อนเนาะ
มันจะค่อยๆดำเนินไป ใช่
ไม่นานหรอกเดี๋ยวเจ้าชายก็มาเกยแล้วแป๊บเดียว
ในบรรดาสามคู่
ครับ
ใครหวานสุด
วินนี่สตางค์ครับ
ใครหวานสุด
วินนี่สตางค์หวานมากครับ
ทำไมริวยอมาก
ไม่คือเขาเขาหวานกันมากแบบผมเห็นมาไง ก็เลยรู้ว่าเขาแบบ
วินนี่สตางค์ใช่ไหมหวาน
ใช่ใช่แต่คือเวลาเวลาเขาอยู่ต่อหน้าคนอื่นเนี่ยเขาแบบเขินไหมใช่ไหมครับเขินไหมก็เขิน คือเวลาเขาอยู่กันสองคนนะครับเขาน่ารักของเขาครับอ่า
ครับผม
เหรอ
ครับ
ครับ
เลยเหรอคะ นี่เลยเหรอคะ
ครับ ไม่จริงๆอ่ะคือแต่ละคู่ก็จะมี character ของตัวเองเป็นแบบว่าเป็น
อ่า
way ความรักในแต่ละแบบ ผมว่าคนดูก็จะได้เห็นอ่าเส้นทางความรักหลาย ๆ หลาย ๆ แบบแล้วกันหลายรูปแบบครับผมคนละสีสันกัน
ใช่
ให้นิยามได้ไหมคู่พี่ม่อนจะเป็นแบบไหน
คิดเลย
คือจริงๆของเราก็หวานเนาะเพราะว่า
หวานครับ
เพราะว่าด้วยด้วยตอนแรกเลย เราเปิดกันมาด้วยความเป็นแฟนกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็เลยก็เลยอาจจะมีความหวานกว่าคู่อื่นนำหน้ามาก่อน
ครับ
อืม
ใช่ครับ ประมาณนั้น
อ่า
แล้วหลังๆก็อาจจะมีคอนฟ lict ตามมา
อ่า
อะไรอย่างงี้
ครับผม
แต่ว่าคู่ของอ่ะพูดคู่ของคุณไป
ครับ
อ่ะคู่ของพวกเราก็คือตอนแรกอ่ะอย่างที่บอกว่าอาจจะเริ่มจากการที่
อ่ะเป็น
ไม่ไม่ชอบกันก่อน
เป็นเป็นความความรักแบบต่างต่างชั้นเนาะ
อืมอืม
อ่าใช่ครับ ไม่ก็ในเรื่องผมเป็นในเรื่องผมเป็นเจ้าชายไง
เข้ามานิดนึง
ใช่ในเรื่องผมเป็นเจ้าชายไงอ๋อแล้วก็บวกบวกกับความจำเสื่อมเข้าไปอีกใช่ครับผมมันก็เลยซับซ้อนนิดนึง
ก็เลยมีความว่าทลายกำแพงเล็กน้อยอย่างนี้
ครับ
ครับ
แล้วคู่ของมิ้นท์โยล่ะ
ของเราล่ะ
คู่นีโอมินจะเป็นหนูว่าเป็นเรื่องเป็นเอ่อความแตกต่างด้านไลฟ์สไตล์ละกันค่ะ เหมือนมีความฝันที่แตกต่างกัน การดำเนินชีวิตที่แตกต่างกัน คนหนึงมีจุดหมายอีกคนหนึงอาจจะแบบว่าสนุกกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะจุดหมายไม่ชัดเจนก็จะเป็นตรงนั้นว่าเขาจะยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองมากน้อยแค่ไหนเพื่อความรัก
อืมใช่ครับ
ตอบสักคมเลยอะ
เออเนี่ย
พร้อมกันเลย
ถูกต้องเลยอันนี้
ครับ
ถือว่าตีโจทย์แตก
เออบอกว่าสมมุติถ้าถ้าความจำเสื่อมพี่ม่อนคิดว่าตัวเองจะลืมอะไรก่อน
ผมเหรอครับ
อืมถ้าพี่ม่อนความจำเสื่อมพี่ม่อน
ก็น่าจะลืมทุกอย่างนะครับ ถ้าถ้าถ้ามันเสื่อมไปแล้วก็น่าจะจำอะไรไม่ได้เลย อะไรนะครับ
ลืมทุกอย่างเลยเหรอคะ
ไม่ลืมริวคนเดียวพอครับ
เออนี่แหละ อันนี้แหละอันนี้อันนี้ก็ตีโจทย์แตก
ครับไม่มันมันไวครับผมนึกไม่ทัน
ครับ
แล้วริวจะจำอะไรได้ก่อนคะถ้าความจำเสื่อมคิดว่าจะจำอะไรได้ก่อน
เมื่อกี้ถามอะไรนะครับ ผมจำไม่ได้เลย อ๋อ
จำเสื่อมคิดว่าจะจำอะไรได้ก่อนเมื่อกี้
อ๋อ
ลืมทุกอย่างยกเว้นริวแล้วถ้าริวจำได้จะจำอะไรจำอะไรได้ก่อน
เข้มมากเพื่อน
อืม จริงๆคือตอนนี้
อืม
คุณตอบว่าลืมผมคนแรกนี่เดินออกจากตรงนี้เลยแล้วกัน
จำได้ทุกอย่างลืม
เนี่ยลืมผมคนเดียว
จำพี่ม่อนได้คนเดียวครับอ่าคุณลองถามถามนี่วันนี้สตังค์มาดีกว่าอ่าอ่านี่
คู่นั้นคู่นั้นไปก่อน
อ่าโอเคโอเค
คุณพยาบาลคะถ้าถ้าความจำเสื่อมจะลืมอะไร
ลืมนีโอคนแรกเลย ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
อันนี้คำถามนางงามป่ะครับ
งงเลยนะอันนี้คือคำถามคำถามรับมง
เขาล้อเล่นเขาพูดอยู่
ล้อเล่นค่ะหนูก็คง พยายามจะจำทุกอย่าง
เออ
ส่วนผมกินโอเมก้ามันตั้งแต่เด็ก ก็คงไม่เสื่อมแล้วกันครับ
อ่ะแล้วเราถ้าความเราจะจำอะไรได้เป็นอย่างแรก
เออ
เพราะเพราะเมื่อกี้บอกว่ากิน
ถ้าจำถ้าจำอะไรไปได้เป็นอย่างแรก
เออ
โอ้โห ยากจังเลยอ่ะ
ยาก
ไม่เป็นไรไม่ชิงมง
อะไรนะไม่ชิงมง
เขาลงไปแล้วเออ
ถ้าจำได้เป็นอย่างแรก ขอเปลี่ยนคำถามครับ
ดี
ไม่อยากไม่อยากจำอะไรเลยเหรอ
ไม่อยากจำอะไรแล้ว
เปลี่ยนคนครับโอเคต่อได้เลย
อ่ะมาคู่เราว่า
คาดหวังครับคาดหวัง
เออคาดหวัง
คาดหวังนะ
ไม่เขาในเรื่องสตางค์ความจำเสื่อมใช่ไหมวินนี่ถ้าความจำเสื่อมเออจะลืมอะไรเป็นอย่างแรก ลืมนะ ไม่ใช่จำนะ ลืมอะไรเป็นอย่างแรก
ลืมอะไรเป็นอย่างแรกเหรอ
ลืมคำถามที่พี่เขาถาม
อืม ลืมอะไรเป็นอย่างแรก
ยากเหมือนกัน
คิดว่าเราจะลืมอะไรเป็นอย่างแรก
นะคำถาม
ลืมสติ ลืมสติ
แต่เราไม่เชื่ออะไรไม่เชื่ออะไร
เฮ้ยโอ้จินจินโอ้จิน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 
ลืมสติ
เขาคิดมาแล้ว
แต่มีสตางค์เนี้ย
ถูกต้องครับอ่ะพูดพูดที
ลืมสติ ลืมสติครับ
แต่มีอะไรนะคะ
ไม่ไม่มีอะไร
แล้วสตางค์ล่ะคะ
ครับ
จะจำอะไรเป็นอย่างแรกคะ
จำอะไรเป็นอย่างแรกเหรอครับอะไรจริงทุกคนก็ทำท่ากันคิดนานว่าต้องตอบอะไรคำตอบมันก็มีอยู่แล้วครับ วินนี่สิครับ
อืม
ก็เขาชงมาอย่างนี้อ่ะ
อืมโอเค
พี่ค่อยสบายใจหน่อย
ครับ
อ่ะให้ฝากนิดนึงครับ วันนี้ตอนแรกแล้วมีแฟน
แฟนแฟนๆจะได้เห็นอะไรในวันนี้บ้างครับ
บอกไปดิว่าเห็น
เออเออเดี๋ยวรอ
พูดหลายรอบ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดูเซอร์ไพรส์เลยครับ เออ ก็ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับซีรีส์ That Summer ผมจะเจ้าชายบนชายหาดนะครับ วันนี้ก็ on อี พี หนึ่งเป็นตอนแรกครับผม แล้วก็พวกเราก็มีโอกาสได้มาดูกับแฟนๆด้วยครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นเนาะ แล้วก็รู้สึกว่า อี พี หนึ่ง นี้จะเป็นการเปิดเรื่องแล้วก็รู้สึกว่าจะนำไปสู่ความสนุกแล้วก็ความอบอุ่นได้อย่าง perfect แน่นอนครับผม
เห็นมีตัวอย่างเพลงปล่อยออกมาแล้วด้วย
ครับผมอาวินนี่ฝากเพลงหน่อย
ใช่ครับ ก็ฝากเพลงด้วยนะครับ ก็เรากำลังจะปล่อยวันนี้อ่าช่วงเวลากี่โมงนะเพื่อน
หกโมงครับ เพลงคุณนะ
อ่าเพลงผมแต่ว่าผม
ปล่อยแล้วเหรอ
ไม่ชัวร์
อ่าลองเลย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 
เฮ้ยให้ลอง
ลองเลย
อยาอยาอยาดีกว่าฝากติดตามด้วยนะครับเพลงเพลงผมนะครับเป็นอ่า
ชื่อชื่อเพลงว่า
ชื่อเพลงว่าสายลมกับเกลียวคลื่นครับ
อ่า
แฟนๆจะได้ฟังไหมล่ะเพลงเนี้ย
คือผมอะผมอะไม่ค่อยผมไม่รู้ว่าผลตอบรับจะเป็นไง แต่ว่าผมเขินเหมือนกันเพราะว่าไม่เคยมีไม่เคยมีเพลงเดี่ยวมาก่อน
ซิงเกิลแรกของวินนี่ครับ
อ่าครับผมก็อ่าผมทำดีที่สุดเลยก็อยากให้แฟนๆติชมกันได้ครับ
ซิงเกิลเดี่ยว
ได้ปรึกษาใครไหมคะอย่างข้างๆอะไรอย่างเงี้ยเออเขาร้องไม่เยอะไง
เฮ้ยเขาทำได้เขาเก่งอยู่แล้วครับ
ฟังฟังแล้วว่าไงบ้างคะ
ได้นะครับ
ฟังแล้ว
คอมเมนต์
เอ่อฟังจบแล้วครับออกเพลงใหม่ต่อได้เลยครับ
หมายถึงหมายถึงเพลงนี้ผ่านได้เลยเหรอ
อะไรนะครับ ไม่ มันมันเพราะไงแล้วก็เราอยากฟังอยากฟังอีก
ก็หนึ่งได้เลย
ถูกต้องอุ๊ยอันนี้ in trend นะอันนี้ไม่ได้เลย
ขอโทษนึกว่าแบบว่าเพลงนี้ผ่านได้เลย
คือจริงๆ ผมมี insight ผมมี insight เลยคือผมเจอสตังค์เมื่อกี้เดินไปเข้าห้องน้ำด้วยกันนะ สตังค์ก็ชมตลอดเฮ้ยเพลงวินนี่พอนะ
เพราะ
เพลงวินนี่พอจริงๆอันนี้เขาเขาเขาชม
แล้วรู้สึกว่าเพลงเพลงนี้เหมาะกับ mood เรื่องรวมๆด้วย รู้สึกว่าอ่ายิ่งบวกกับซีรีส์ยิ่งรู้สึกว่ามันเนาะเข้ากันครับผม
อ่าสำหรับแฟนๆที่ถ้าวันนี้ไม่ได้มาเนี่ยอ่ะสามารถดูได้ที่ไหนบ้างย้อนหลังยังไงบ้าง
ครับก็สำหรับแฟนๆที่ไม่ได้มานะครับไม่ต้องเสียใจนะครับ ผมก็สามารถดูได้นะครับทุกวันศุกร์นะครับ ผมเวลาสองทุ่มครึ่งทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับ แล้วก็รับชมพร้อมกันนะครับ ทาง YouTube gmmtv Official ครับผม
นี่แน่ถูกต้องครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่อิน